สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับศักรินทร์มอดเล็กกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่อีซูซุนครหลวงสาขาเอกชัยบางบอนนะครับผมอ่าวันนี้มีรถมาให้ทุกๆท่านนะครับ เอฟ ซี YouTube ทุกๆท่านมาชมหนึ่งคันนะครับผมคันนี้เป็นคันแรกของโชว์รูมเลยครับผมสำหรับรุ่น Hi-lander Cab โฟร์ นะครับผมหรือสี่ประตูยกสูงเกรด Z นะครับที่ใส่ล้อแม็กลาย ที อี สามเจ็ด นะครับคันนี้สเปคโหลดยีราฟแคระหน้าสองหลังสี่นะครับผมอ่าทรงก็จะสวยประมาณนี้เลยนะอ่าตัวนี้เป็นสีเทาใหม่นะครับผมสีเทาใหม่ที่อยู่ในเครื่อง สองจุดสอง นะครับสำหรับรุ่น Z ตัวนี้อ่าเดี๋ยวเราไปเริ่มที่ด้านหน้ากันก่อนเลย ด้านหน้านะครับไฟไฟ Full แอล อี ดี นะครับผมแล้วก็มีไฟ Daytime Running Light นะครับจะเป็นไฟวิ่งแล้วก็ตัวไฟเลี้ยวจะอยู่ในโคมเดียวกันเลยนะครับถัดล่างลงมาก็จะเป็นไฟตัดหมอกนะครับตัวนี้เป็นไฟตัดหมอกแบบ แอล อี ดี เลยนะภายด้านหน้าก็จะประมาณนี้ครับลวดลายกระจังหน้านะครับผมยังคงเหมือนเดิมกับตัว หนึ่งจุดเก้า ก่อนหน้านี้นะครับผมก่อนที่จะเปลี่ยนเครื่องยนต์หน้าเดียวกันนะครับผมต่างแค่สีแล้วก็เครื่องยนต์นะครับผมสำหรับสีเทาแลมโบรุ่นก่อนตัวนั้นได้ยกเลิกจำหน่ายไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ว่าตอนนี้ท่านไหนอยากได้อยู่เล็งเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ไว้อยู่ก็สามารถทักมาหาผมได้นะครับรถยังมีเหลืออยู่บางรุ่นนะอ่าเราไปต่อที่เราต่อถัดมานะครับอุปกรณ์ตกแต่งนะครับล้อแม็กขอบ สิบแปด นิ้วนะครับผมลาย ที อี สามเจ็ด จับคู่กับช่วงชุดดุมฝาเบรกแดงแล้วก็ด้วยต่อด้วยน็อตดำนะครับผมตัวนี้เป็นยาง สองห้าห้าห้า อาร์ สิบแปด นะครับผมสเปคโหลด สองสี่ นะอ่าสำหรับโหลด สองสี่ แนะนำใส่ยางตัวนี้นะครับไม่แนะนำใส่ยางใหญ่นะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะอากินข้างมันอาจจะติดซุ้มด้านข้างก็จะประมาณนี้ครับผมเวลาสีนี้สีเทาใหม่โดนแดดลักษณะสีก็จะสว่างสว่างประมาณนี้เลยนะครับอ่าจะแตกต่างกับตัวสีเดิมนะที่เป็นสีเทาแลมโบเดิมอ่าคันนั้นนะครับคันนั้นจะเป็นสีเทาแลมโบตัวเดิมนะคันนู้นนะครับอ่าจะแตกต่างนะครับอันนั้นเทาแลมโบเทาเทาแลมโบเดิมอันนี้เทาใหม่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงเลยตัวนี้จะสว่างกว่าเนาะตัวนั้นจะทึบกว่าด้านท้ายนะครับผมไฟท้ายสามชั้นนะครับ Full แอล อี ดี อ่าพร้อมโลโก้เด่นชัดนะครับผม สองจุดสอง ดี ดี ไอ Max Force นะครับอ่ากลัวคนท้องถนนไม่รู้นะว่าเราขับ สองจุดสอง หรือเปล่านี่เลยครับป้ายเพจชัดเจน สองจุดสอง ดี ดี ไอ แล้วก็มีรุ่นเกรดแจ้งนะครับตัวนี้เป็นเกรด Z นะครับตัวนี้มีกล้อง built-in กับฝาท้ายไปเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้ผมได้แถมตัวล็อกฝาท้ายนะครับผมล็อกฝาท้ายกันโดนขโมยไฟท้ายนะครับอ่าจะทำงานคู่กับรีโมทนะครับทำงานคู่กับรีโมทเลย เดี๋ยวเราไปดูด้านในรถกันต่อดีกว่าครับ อ่ามาถึงที่ภายในรถนะครับผม ภายในรถสำหรับตัว Z ตัวนี้นะครับเป็นเบาะหนัง เบาะหนังแล้วก็ตัวเบาะนะครับสามารถปรับความสูงต่ำได้นะครับ สำหรับรุ่นเกรด Z นะแต่ว่าถ้าเป็นรุ่นเกรด L จะไม่สามารถตั้งความสูงได้นะ อ่าเนี่ยครับเบาะหนัง แล้วก็พวงมาลัยก็หุ้มหนังนะครับผมแผงประตูก็หุ้มหนัง บริเวณพนักแขน บริเวณกาบประตูแผงประตูก็หุ้มหนังนะครับผม กุญแจเป็นแบบรีโมทนะครับผมแต่ว่าการสตาร์ทก็ยังเป็นไขสตาร์ทปกติอยู่ อ่าเดี๋ยวผมลองนั่งให้ทุกท่านดูแล้วกัน เนี่ยครับ ภายในนะครับพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ texture ผิวสัมผัสค่อนข้างค่อนข้างดีนะแล้วก็ตัวนี้ได้เป็นหน้าจอสี ที เอฟ ที นะครับขนาดเจ็ดนิ้วใหญ่มโหฬารเลยนะตัวนี้ พร้อมฟังก์ชันล็อกความเร็วแล้วก็มีปุ่มควบคุมนะครับผมตั้งค่าเรือนไมล์นะอาจะใช้สามปุ่มนี้เลยนะครับ หน้าจอสีอ่าฝั่งนี้ก็ได้เป็น multifunction ทั่วไปนะครับผมเวลาเราต่อบลูทูธนะครับ ถัดมาที่หน้าจอยังคงเดิมกับตัว หนึ่งจุดเก้า ก่อนหน้านี้นะครับขนาดแปดนิ้ว รองรับ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay แบบ Wireless ไร้สายนะครับระบบ Air คลาสสิกทั่วไป Air ปรับความความแรงอุณหภูมิอะไรได้ปกตินะครับผมตรงนี้ก็จะใช้งานไม่ค่อยยากตัวนี้นะครับเป็นเกียร์ manual นะครับผมเกียร์กระปุกหก speed นะครับผมสำหรับรุ่นเกรด Z ก็จะมีตัว ออโต้นะครับให้ทุกๆท่านได้เลือกใช้งานกันนะครับแต่ออโต้ผมแจ้งก่อนเลยนะครับ ออโต้นะครับจะเป็นแปด speed นะแปด speed ก็คือเกียร์ออโต้แปดเกียร์นะครับผมพร้อมฟังก์ชันแบบ Lifttronic นะครับ Lifttronic คือ อ่าเปลี่ยนฟังก์ชันการใช้งานไปเป็นแบบเกียร์ธรรมดานะครับผมเพียงแค่ว่าเราไม่ต้องเหยียบคลัตช์นะครับ โอเคเนาะบริเวณ คอนโซลหน้าก็บุนุ่มหนังนะครับเดินตะเข็บสีเทานะแล้วก็มีช่องเก็บคงเก็บของนะ อ่า ประมาณ โอเค ประมาณนี้เดี๋ยวไปดูด้านหลังกันต่อดีกว่า ถัดมาที่ด้านหลังนะครับผม เบาะหนังเหมือนกันครับตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับสำหรับใครครอบครัวมีทารกนะครับมีหยุดจุดยึด ISOFIX นะครับผมจุดยึด ISOFIX คือไว้ยึดกับคาร์ซีทนะตัวนั้น นี่ครับด้านหลัง สำหรับตัวเกรด Z นะครับมีแอร์หลังให้นะ เกรด Z มีแอร์หลังให้นะครับ เฉพาะเกรด Z ขึ้นไป Z แซด พี แล้วก็ตัว M เนาะครับเป็นตัว L จะไม่มีแอร์หลังให้แล้วก็มีช่องชาร์จแบต ยู เอส บี Type C ให้จำนวนหนึ่งรูนะครับ แล้วก็บริเวณด้านหลังของเบาะนั่งคู่หน้าก็จะมีซองสำหรับเก็บเอกสาร โอเค โอเคครับ ก็ถ้าท่านไหนนะครับ สนใจออกรถ อีซูซุ เครื่อง สองจุดสอง หรือว่าจะเป็น หนึ่งจุดเก้า นะครับ สามารถทักมาปรึกษาทักสอบถามผมได้นะครับผมแล้วก็ผมแจ้งโปรโมชั่นก่อนเลยสำหรับรุ่นนี้นะครับผม สี่ ประตูยกสูงเกรด Z แต่งแบบนี้เลยนะครับ โหลดยีราฟแคระใส่ล้อแม็กขอบ สิบแปด นะครับ ตัวนี้ใช้เงินออกรถอยู่ที่ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมย้ำว่า เก้าหมื่นเก้าพัน บาทยังไม่รวมส่วนลดนะครับ ส่วนลดก็จะมีเป็นส่วนลดครอบครัว อีซูซุนะครับ ใครมีก็เอาสำเนามาผมให้ส่วนลด หนึ่งหมื่น บาทนะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่ไม่ได้ใช้ อีซูซุก็อย่าน้อยใจไปนะครับ มีโปรสำหรับลูกค้าค่ายอื่นนะครับผมโปรย้ายใหญ่โปรย้ายค่ายนะครับผมก็นำสำเนา รถยี่ห้อไหนก็ได้มานะครับผมเอาส่วนลดไปเลยนะครับ ห้าพัน บาทเลย แล้วก็สำหรับพนักงานเงินเดือนนะครับผมพนักงานเงินเดือนมีสลิปเงินเดือนรับเงินเดือนนะครับ สามารถเอาสลิปเงินเดือนมาโชว์แล้วก็เดี๋ยวผมขอเป็นส่วนลดพิเศษให้ หนึ่งหมื่น บาทนะครับผมย้ำว่าโปรถึงสิ้นปีนี้เท่านั้นนะครับโปรถึงสิ้นปีนี้เท่านั้นนะครับแล้วก็มีอีกอาชีพหนึ่งคืออาชีพค้าขายนะครับถ้าใครเป็นอาชีพค้าขายก็เหมือนกันนะครับเอามาลด หนึ่งหมื่น บาทได้เลย โอเคก็สำหรับวันนี้เรื่องราวก็จะประมาณนี้นะครับผมถ้าท่านไหนอยากสอบถามหรือว่าอยากให้ผมรีวิวรุ่นไหนนะก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาในใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับวันนี้เดี๋ยวผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ